สวัสดีครับคุณผู้ชมกินมะม่วงเขียวใหญ่กินยังไงให้ได้รสชาติได้ความกรุบกรอบนะครับได้ texture นะครับรสชาติเปรี้ยวหวานของมะม่วงเขียวใหญ่นี่ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดสุกแบบพอดีพอดีนะครับอย่าให้สุกงอมนะครับสุกงอมจะหวานเกินไปจะมีความรู้สึกไม่อร่อยนะครับและที่สำคัญเวลากินต้องกินทั้งเปลือกนะครับเพราะจะได้ความหอมของเปลือกนะครับผสมกับรสเปรี้ยวหวานซึ่งมะม่วงพันธุ์นี้นะครับรสเปรี้ยวหวานเขาจะแยกแบบชัดเจนกินแล้วจะได้รสชาติได้อารมณ์นะครับและได้ texture ของเปลือกนะครับที่เคี้ยวแล้วกรุบๆนะครับจะได้อารมณ์นะครับเวลากินนะครับจะได้ความหอมของเปลือกนะครับกลิ่นน้ำมันจากเปลือกนะครับไปผสมกับกลิ่นของความเปรี้ยวความหวานที่เขาแยกชัดเจนนะครับมะม่วงพันธุ์นี้เป็นเอกลักษณ์ก็คือมีความหวานและความเปรี้ยวแยกชัดเจน แต่ถ้าเราปล่อยให้สุกงอมมากๆนะครับเขาจะหวานนะครับและถ้าปอกเปลือกออกยิ่งจะมีแต่ความหวานนะครับและด้วยเนื้อของเขาเยอะนะครับก็จะมีหวานมีความฉ่ำน้ำมากๆนะครับมันก็เลยมีความรู้สึกว่าขาดอรรถรสขาด texture ของกรุบๆในการเคี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นกินทั้งเปลือกนะครับอร่อยมากๆนะครับและอย่าสุกมากเลยคุณผู้ชมนี่นะครับดูเนื้อของเขานะครับเนื้อเยอะมากๆนะครับสำหรับมะม่วงเขียวใหญ่นี้หนึ่งลูกนี้ถ้าเกิดกินคนเดียวยังไงก็อิ่มแปร่คุณผู้ชมนะครับสองคนนี้กินได้สบายๆพอดีๆกันเลยคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมนะครับมาดูเม็ดของเขานะครับเม็ดบางเฉียบคุณผู้ชมและที่เหลือก็คือเนื้อล้วนๆนะคุณผู้ชมนะครับเปลือกจะหนานิดนึงนะครับแต่ว่าได้ความกรอบครับ